หัวใจ
ฉากเด่นในซีรีส์ฮอร์โมนภาค สอง ที่ดูจะสร้างความฮือฮารวมทั้งเสียงวิจารณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบนั้น คงจะหนีไม่พ้นตัวละครที่สะท้อนเรื่องราวของหญิงรักหญิงในวัยรุ่น อย่างก้อยและดาว ที่ท้ายสุดแล้วต้องลงเอยด้วยการแอบซ่อนความสัมพันธ์ ที่ผู้ใหญ่มองว่าเป็นเรื่องต้องห้าม อีกทั้งไม่ได้รับการยอมรับในสังคมอีกด้วย ขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็เป็นความสัมพันธ์อันคลุมเครือในวัยเรียน ระหว่างเพื่อนรักกับรักเพื่อนของภูและที ซึ่งตัวละครที่ชื่อภูพยายามจะปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้รักเพื่อนชาย ในขณะที่ทีนั้นกลับเชื่อว่านั่นคือความรักจริงๆรูปแบบหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเรามาดูกันที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มวัยรุ่นเกย์และเลสเบี้ยนในสหรัฐ ว่าสมัยก่อนนั้น วัยรุ่นเกย์และเลสเบี้ยนในสหรัฐไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม จนทำให้วัยรุ่นเพศทางเลือกบางส่วนฆ่าตัวตาย ต่อมาจึงมีโครงการ It Gets Better โดยนายแดนซาเวจที่ให้กำลังใจว่าสิ่งที่พวกเขาเป็นนั้นไม่ใช่เรื่องผิด รวมทั้งผู้นำสหรัฐเองที่ออกมาระบุว่าตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้ว เยาวชนสามารถเป็นอะไรก็ได้ แต่ที่สำคัญนั้นคือคุณต้องเป็นคนดีของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งในที่นี้ศาสตราจารย์ซูซานทาวเบิร์ต อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ให้ความเห็นว่า อย่างไรก็ดี รัฐไม่ได้ให้เสรีภาพทางเพศกับประชาชนอย่างแท้จริง เพราะท้ายสุดแล้ว รัฐยังพยายามปลูกฝังค่านิยมให้เชื่อฟังรัฐบาลอยู่ โดยการตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าคุณเป็นเพศทางเลือก คุณก็ต้องเป็นคนดีตามที่รัฐบอกด้วย แต่ถ้าหากคุณไม่ใช่คนดีตามที่รัฐบอก ก็จะไม่มีความชอบธรรมในการเป็นเพศทางเลือกอย่างเสรี เมื่อกลับมาที่ฝั่งไทยนะคะ เราจึงต้องมาตั้งคำถามกันว่า วัยรุ่นเกย์และเลสเบี้ยนในไทยนั้น ได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง หรือได้รับการยอมรับ เพียงแค่พวกเขามีความคิด หรือการแสดงออก ภายใต้ขอบเขตที่สังคมต้องการเท่านั้น มณีนุชเสียงหวานถ่ายภาพ พงษ์ภกาพวภูตานนท์ ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน